สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในช่อง Ris jang's Channel นะครับ ในช่วงของเกษตรน่ารู้นะครับ ก็วันนี้ริชนะครับ ก็จะนำเสนอนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกมะละกอเสียบยอดนะครับ หรือว่าการปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ว่าแบบไหนจะคุ้มทุนมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามะละกอที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ จะมาดูข้อมูลคร่าวๆกันนะครับ ว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีนะครับก็1นะครับ เราก็จะได้ประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็2การดูแลมันจะไม่ซับซ้อนนะครับ ข้อเสียนะครับที่จากที่ประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ ก็1นะครับ ก็เราจะได้รับผลผลิตช้านะครับ ต้นนะครับมันจะสูงต้นพันธุ์ แล้วก็3นะครับ เราไม่สามารถกำหนดเพศได้อันนี้นะครับ เราต้องแยกเพศมะละกอเองนะครับ4นะครับ เราได้ผลผลิตที่น้อยนะครับ5นะครับ ผลผลิตไม่ได้ตามที่ตลาดต้องการนะครับ ข้อนี้คือแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกแล้วก็มันผิดเพศอันนี้ ก็ผลผลิตมันจะได้ไม่ตามที่ตลาดต้องการ นะครับมะละกอที่ปลูกด้วยต้นเสียบยอดนะครับ จากประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ข้อดีนะครับ เราก็จะได้ผลผลิตเร็วนะครับ ได้ต้นพันธุ์ที่แท้แน่นอนนะครับ เราไม่ต้องเสี่ยง แล้วก็ได้ผลผลิตตามที่ตลาดต้องการนะครับ ได้ผลผลิตในปริมาณที่มาก แล้วก็เราจะได้คืนทุนเร็วนะครับ ต้นโตเร็วครับ แล้วก็ต้นเตี้ยไม่สูงนะครับ เก็บง่าย ได้ต้นที่เป็นดอกกระเทยนะครับ ไม่ต้องเสี่ยง ส่วนข้อเสียนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ก็ต้นทุนสูงครับ ราคาของต้นพันธุ์เสียบยอดคือสูง สูงมาก สูงกว่าเป็นเมล็ดประมาณ 3-4 เท่าเลยนะครับ การดูแลนะครับค่อนข้างซับซ้อนมากกว่ามะละกอที่ปลูกด้วยเมล็ดครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ต้นที่เราปลูกด้วยต้นเสียบยอดนะครับ สายพันธุ์แรกนะครับ ที่เอารูปมาให้ดูก็จะเป็น เรดเลดี้ นะครับ ลูกจะดกแบบนี้จริงๆครับ อันนี้ถ่ายจากสวน แล้วก็ฮอลแลนด์ครับ แล้วก็ตามด้วยแขกนวลครับ อันนี้ก็ปลูกที่บ้านเหมือนกันครับ ปลูกไว้ทานเองครับที่บ้าน อันนี้ก็เป็นแขกดำนะครับ จะเห็นว่าเราได้ผลผลิตที่ดกมากนะครับ แล้วก็ลูกนะครับ ได้ผลผลิตได้ตั้งแต่ต้นยังน้อยๆนะครับ ประมาณถ้าเป็นทานดิบอะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เราก็ได้เก็บผลผลิตแล้ว แต่ถ้าเราทานสุกนะครับ ก็จะประมาณ 3-4 เดือนนะครับ หรืออาจจะถึง 5 เดือนนะครับ ในบางสายพันธุ์ที่เราจะได้เก็บผลผลิตนะครับ แต่ว่าเมื่อเราเทียบกับมะละกอที่ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ถือว่าเราเก็บผลผลิตได้เร็วกว่าประมาณ 5-6 เดือนครับ ส่วนสำหรับลูกค้านะครับ หรือท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ สายพันธุ์มะละกอนะครับ ที่เป็นต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ ทางสวนเรานะครับ มีจำหน่ายตอนนี้นะครับ ประมาณ 5 สายพันธุ์นะครับ จะมีเรดเลดี้นะครับ ฮอลแลนด์ แขกดำ แขกนวลนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ฮาวายนะครับ อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ เราไม่ได้ใส่รูปมานะครับ แต่ว่าฮาวายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่กำลังมีชื่อเสียงนะครับ รองจากเรดเลดี้เลยครับ เรดเลดี้ตอนนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่มาแรงที่สุดนะครับ ของทางใต้ ถ้าเป็นทางฝั่งภาคอื่นๆนะครับ ก็ยังเป็นฮอลแลนด์อยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับ ที่จะนำไปเกี่ยวกับขายดิบนะครับ เป็นมะละกอสำหรับทำส้มตำอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะแนะนำไปในทางของแขกนวลแขกดำจะดีกว่าครับ นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่นะครับ ก็สามารถนะครับเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ในช่องทางต่างๆ ที่เราขึ้นให้หน้าจอได้เลยนะครับ และ Facebook นะครับ แนะนำนะ ให้ไปที่สวนนะครับ ธนายุทธฟาร์ม จำหน่ายต้นกล้ามะละกอเสียบยอดและต้นไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เอาเป็นเพจที่ 2 นะครับ เพราะว่าตอนนี้เพจที่ 1 นะครับ เรามีปัญหาอยู่นะครับ เนื่องจากตอบแชทลูกค้าไม่ได้นะครับ และลูกค้านะครับก็สามารถนะครับโทรสอบถามได้ที่ 0620866121 ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ